สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน หากท่านเป็นคนหนึ่งที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบหก เมษายน ถึง สิบห้า พฤษภาคม ท่านอยู่ในกลุ่มคนราศีเมษที่ได้รับการยกย่องให้เป็นราศีแห่งความจริงใจ เป็นคนน่าคบหา ธาตุประจำราศีก็คือธาตุไฟ สีที่ให้โชคคือสีแดง สีแสด สีแดงเพลิง อัญมณีที่ส่งเสริมเสน่ห์ก็คือเพชร ทอง และบุษราคัม ราศีที่ส่งเสริมกันจะคบหากันเป็นเพื่อนกัน คือราศีเมถุนกับราศีกุม ส่วนท่านที่จะปลูกต้นไม้ภายในบ้านเพื่อเสริมสิริมงคล ควรปลูกต้นมะยม มะขาม และต้นเฟื่องฟ้า ส่วนทิศทางที่เป็นมงคลกับตัวท่านก็คือทิศตะวันออก และอาชีพที่เหมาะสมกับความสนใจของตัวเองที่ท่านทำแล้วดีเด่นมีโอกาสก้าวหน้า ก็มีตั้งแต่การเล่นกีฬาเป็นอาชีพทั้งหลาย รวมถึงการต่อสู้ด้วย และนอกจากความแข็งแรงทางร่างกายแล้ว ราศีเมษยังมีความสามารถในงานแฟชั่น การออกแบบ และความทันสมัย ไปจนถึงงานวิศวกรรม เครื่องจักรกล งานประดิษฐ์คิดค้นสิ่งใหม่ รวมถึงการก่อสร้างขนาดเล็กและขนาดใหญ่ได้เลย เพราะคนราศีเมษเป็นคนชอบริเริ่มคิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ มีแนวคิดใหม่ๆที่แปลกและแหวกแนว เป็นทั้งนักสู้ผู้ไม่รู้จักคำว่าแพ้ ทำงานได้ทั้งงานราชการ หรืองานที่มีความท้าทาย ทั้งงานอิสระก็สามารถทำได้ เพราะคนราศีเมษชอบการเดินทางท่องเที่ยวอยู่แล้ว อุปนิสัยของคนราศีเมษล่ะ คนราศีเมษเป็นคนที่ชื่นชอบความสนุกสนาน อารมณ์ดีสดชื่นเบิกบานอยู่เสมอ เรียกว่าอารมณ์ดีมากกว่าเสีย เป็นคนที่มีความร่าเริงแจ่มใสตัดสินใจฉับไว ชอบชีวิตหรูหราและความเป็นระเบียบเรียบร้อย เป็นทั้งคนใจใหญ่ใจนักเลง ใช้เงินเก่งหาเงินก็เก่ง อยากซื้ออะไรก็ซื้อถ้าหากมีเงินอยู่ในมือ ก็เพราะคนราศีเมษมีความใจร้อนปนอยู่ด้วย เขาจึงเกิดอารมณ์เสียได้ในเวลาอันรวดเร็ว ถ้าหากใครพูดไม่เข้าหู และบ่อยครั้งที่คนราศีเมษทำอะไรไปโดยไม่ได้ไตร่ตรอง ก็เกิดความล้มเหลวได้เช่นกัน เพราะการทำอะไรง่ายๆไม่ค่อยพิถีพิถันนั่นเอง แต่จุดเด่นก็คือการเป็นคนตรงไปตรงมาไม่ปิดบัง ชอบก็บอกว่าชอบ เกลียดก็แสดงให้เห็นไปเลย ยิ่งใครชอบวางกล้ามอวดเบ่งชอบข่มคน ชาวราศีเมษจะหันหลังให้ จะไม่คบหาตั้งแต่นั้นเลย และจะไม่ยอมให้อภัยด้วย แต่ก็อย่าเพิ่งเข้าใจไปว่าคนราศีเมษเป็นคนหยิ่งนะครับ เพราะเขาเป็นคนตรง ชอบแสดงออกมาตรงๆ ไม่เสแสร้งแกล้งทำ และไม่มีมารยาตามประสาคนตรง ลักษณะของคนราศีเมษล่ะ ถ้าเป็นคนราศีเมษจะให้ถูกโฉลกจะต้องมีรูปร่างสันทัด ผิวเนื้อดำแดงไม่ต้องขาวมาก ถ้าเกิดราศีเมษแล้วเป็นคนผิวขาวผิวเหลือง หรือขาวจนเกินไป จะไม่ต้องกับโฉลกของตัวเอง เพราะราศีเมษมีท่าทางสง่างามอยู่แล้ว การเดินเหินมีจุดเด่นเป็นที่น่าสนใจแก่ผู้ได้พบเห็น คนราศีเมษเพศชายก็เป็นชายหนุ่มที่ดูดีสะดุดตาเมื่อได้พบเห็นอยู่แล้ว ส่วนราศีเมษเพศหญิงก็ไม่น้อยหน้ากัน เพราะมีรูปร่างหน้าตาที่สวยงามโดดเด่นเป็นสง่า กับเสน่ห์ที่ทำให้เพศตรงกันข้ามต้องเหลียวหลัง มาถึงความรักของคนราศีเมษกันบ้าง ใครมีแฟนราศีเมษก็ต้องย่อมรู้ดีว่า คนราศีเมษเพศชายเป็นคนรักที่มีความเก่งกาจครบเครื่อง เก่งทั้งงานนอกบ้านในบ้าน เป็นคนขยันทำการบ้าน ส่งการบ้านทุกครั้ง บางคนขอเพิ่มหากได้การบ้านน้อยจนเกินไป ก็เพราะคนราศีนี้มีพลังงานเหลือเฟือ เขาจึงให้ความสำคัญกับการใช้ชีวิต ให้มีทั้งความสุข สนุกและตื่นเต้น ส่วนราศีเมษที่เป็นเพศหญิงนั้น เธอเป็นสุภาพสตรีที่รักสวยรักงาม แต่งตัวด้วยความพิถีพิถัน หน้าตาท่าทางรูปร่างมีเสน่ห์ชวนมอง ใครได้พบเห็นจะต้องมองแล้วมองอีก เพราะเธอมีบุคลิกที่โดดเด่นและทันสมัยนั่นเอง แล้วท่านทั้งหลายล่ะครับ ท่านเคยสังเกตไหมว่าเราถูกคนจ้องมองจนต้องเหลียวหลัง เพราะท่านเป็นคนทันสมัย มีเสน่ห์จนคนอดมองไม่ได้ ถ้าหากว่าใช่ ท่านต้องเป็นคนราศีเมษเป็นแน่แท้ อย่าลืมคอมเมนต์มาคุยกันนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมงานของเราทุกคน และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม